สวัสดีค่ะ พี่นันนี่ค่ะมาแล้วมาแล้วเออใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้อีแม่กลับมารวยนะคะ ตามสัญญาค่ะก็คือให้เลขของมกรานี้นะคะ ไปทำอะไรมาตัวเปียก นี่หวัดดีพี่ๆก่อนเอ้ยนั่งลงหวัดดีค่ะพี่ๆ โอ้โหเปียก เดี๋ยวนะคะ เลขนะคะ ก็มารวยกับอีแม่ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ปังปังปังปุริเย่มากๆเลยเนาะขอให้ถูกขอให้ปังขอให้โชคดีรับปีใหม่กันทุกคนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันให้ชัดๆเลย นี่นะคะ เลขปฏิทินคำชะโนด น้องส้มฉุน ให้โชคให้ลาภเพื่อนๆของอีแม่ด้วยนะ ชัดไหมเอ่ย ลองดูเป็นแนวทางนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของปีหกห้าจะปังเหมือนปีหกสี่หรือเปล่านะคะ ก็ต้องลองดูกันก่อนเนาะ
อ้อเหมือนทุกครั้งต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ดวงใครดวงมันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะโอ้ดูก็ทำหัวยุ่งแล้วอ่ะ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 อ้อนใหญ่
Okay.
วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้รวยค่ะ